นิลใหญ่ วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้ว วิ่งแล้วนี่ มาจนได้ครับ วันนี้ ให้สวยเลย มาจนได้ ติดอะไรอีกเนาะ โอ้ โอ้ มาจนได้ นี่ครับเกือบโลนี่ สวยเลย เกือบโลเลยเนี่ย ตัวแต้มที่สองครับ โดแต้มหนึ่ง โด นิน แจ๋วผม